กลับมาอยู่ต่อกับบ้านพระราม 4 นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะช่วงนี้เจอน้องเมย์อีกครั้งหนึ่งนะค
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ะวันนี้เรามาดูดวงเรื่องของการเงินการงานความรัก
อ่า
ถูกต้องค่ะ เรื่องของการเงินวันนี้นะคะสำหรับคนที่จะต้องระวังปัญหานะคะ เสียเงินเนื่องจากถูกชักชวนในทางที่ผิดๆจากเพื่อนนะคะ
อืม ชักชวนทางนี้ผิดด้วย
ใช่ค่ะทำให้เราต้องเสียเงินด้วยแล้วอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ
โอ้ อ่าอ่าอ่า
วันนี้นะคะ คนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดวันอังคารค่ะ
อ่า
คนที่เกิดปีม้าค่ะและคนที่เกิด
อืม
ราศีวันนี้คนที่เกิดราศีกรกฎ
อ๋อก็ช่วงกรกฎาสิงหา
นะคะ ใช่แล้วถูกต้องค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าในช่วงของวันนี้นะคะ
นะฮะ
ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เหมือนกับเจอเพื่อนนะคะ
อืม
ถูกขอร้องให้ทำนู่นทำนี่ต้องดูนิดนึงว่าสิ่งที่เขาให้เราทำเนี่ยเหมือนกับว่ามันสมควรหรือเปล่า บางทีด้วยความเป็นเพื่อนเราอาจจะเกรงใจถูกไหมคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูแล้วไม่สมควรหรือเสียเวลาก็อาจจะปฏิเสธอ้อมๆแบบ
อ่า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 
มีน้ำคำหวานๆนิดนึงนะคะ
อ่า
จะได้ไม่เสียเพื่อนแต่ถ้า
ไม่สะดวกจริงๆ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็ขัดสนเหมือนกัน
ถูกต้อง
ถ้าว่างก็ว่าจะยืมกลับนั่นแหละ <laughs> อันนี้
<laughs>
รับรองคนมายืมหายไปเลยนะ
ไม่ก็ถือว่าเป็นการป้องกันทางอ้อมค่ะ
ก่อนเขาจะยืมเราเรายืมเขาก่อนใช่ไหม
ใช่ สมมติไงสมมติซีมาพี่อาร์มช่วงนี้อะไรเงี้ยเออเนี่ยพี่ก็ว่าจะปรึกษาซีเหมือนกัน
นี่ไง
สัก 200นะ
สวนเลยสวนเลย
ก็อย่างที่บอกก็ระวังไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในทางชักชวนที่ผิดก็อย่างที่บอกโดยเฉพาะคุณผู้ชายก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะเป็นลักษณะของการที่เพื่อนอาจจะชักชวนไปเหมือนแบบปาร์ตี้
อ่า อ่า
นะคะอาจจะสังสรรค์มากเกินไป เพราะฉะนั้นเราพยายามอย่าใจอ่อนค่ะ ดูถึงความเหมาะสมค่ะ จะได้ไม่ส่งผลเสียในเรื่องการเงินสำหรับตัวเองด้วย
อ่านะฮะ
อย่า
นะคะ
ก็ดีนะครับ
ใจอ่อนจนเกินไปนะ
ถูกต้องค่ะแต่ <laughs> วันอังคารนะ
วันอังคารวันอังคาร
โอเคค่ะ
เออ
ท่องไว้ท่องไว้
โอเคค่ะ
โอเคได้ครับ
ด้วยกันค่ะพี่ไม่เป็นไร
ค่ะ
มา
ค่ะ แต่ว่าโชคดีก็มีเหมือนกันค่ะ
ยังไงฮะ
โชคดีก็คือว่าจะเป็นลักษณะของคนที่โชคดีในเรื่องของความรัก
อืม
คนรักจะเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษวันนี
อ๋อมี
้ นะคะ
จุดหนึ่งก็ต้องมีอีกจุดหนึ่งมาทดแทนเนาะ
ใช่ค่ะ เสียเรื่องเงินไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็จะดีในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ
โอเค
แล้วต่อไป consult เกี่ยวกับเรื่องของการงาน
ครับ
วันนี้นะคะ คนที่จะต้องระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ร่างกายหรือผิวพรรณนะคะทำให้มีผลกับเรื่องของการงานเนื่องจากร่างกายไม่พร้อมนั่นเอง
โอเค
นะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะคนที่เกิดปีชวดค่ะและคนที่เกิดราศีกันค่ะ
ครับ อืม อ้าวละสิโดนน้องผมด้วยนะเนี่ยปีชวดเนาะ
วันนี้ไม่
อ๋อ
หลายอย่าง
สบายไม่เป็นไร
เออ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าสุขภาพสามลักษณะนี้นะคะ
ครับ
เหมือนกับจะเริ่มมีปัญหาหรือมีปัญหาแล้วก็พยายามเคลียร์ตัวเองดีๆค่ะ
อืม
การพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดี
อืม
อาจจะช่วยให้คุณดีขึ้นได้ แต่ถ้าสมมติว่าฝืนมากเกินไป อาจจะทำให้ร่างกายเราแย่ลงมากกว่าเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเคลียร์ตัวเองดีๆ แล้วก็พยายามหาเวลาพักผ่อนเป็นวิธีแก้ง่ายที่สุด
เออ ให้มันสบายใจพักกายด้วยนะให้หายด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะค่อยเหมือนกับว่าพอสุขภาพเราดีการงานเราก็จะโอเค แต่วันนี้อย่างที่บอกค่ะ ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องทำงาน
ครับ
อาจจะฝืนหน่อย เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกไหวเอาเท่าที่เราไหวแต่ถ้ารู้สึกไม่โอเคปุ๊บค่อยๆเฉลี่ยเวลาอาจจะทำแค่ไหนแค่นั้น
อ่า อืม
นะคะ เพราะว่าเรื่องของร่างกายบางทีบังคับกันไม่ได้
ถูก ครับ
นะคะก็ระวังนิดนึงค่ะ
สุขภาพสำคัญสุดอันนี้คุณพ่อพยายามบอกบ่อยมาก
โอเคค่ะ
อืม
อย่าทำงานเยอะไปหาวิธีรักษาตอนแก่อันนี้ไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้
ต้อง ดูแลวันนี้
อ๋อพ่อแม่ชอบพูดคำนี้จริงๆนะ
ใช
จริ่งๆค่ะ
เพราะว่าท่านรู้จริง
ท่านผ่านมาก่อน
ค่ะ
ๆท่านทำมาเยอะแล้วก็ให้พวกเราสบายนี่แหละ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ว่าเรื่องโชคดีก็มีเหมือนกันค่ะจะโชคดีเกี่ยวกับของลูกค้าโดยเฉพาะคนที่ทำพวกการค้าทั้งหลายนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากลูกค้านั่นเองค่ะ
นะครับ อ่า โอ้โดนเลยนะครับ
นะคะแล้วเรามาต่อในเรื่องของความรักนะคะวันนี้นะคะคนที่ปัญหาเรื่องของความรักนะคะก็คือว่าให้ระวังเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจ
อืม
ทำอะไรให้ไปให้ความรักไปแล้วรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งถูกเดียวดายให้ไปแล้วก็เหมือนไม่มีคุณค่านะคะนั่นก็คือคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ
ครับ อ่า ครับ
คนที่เกิดปีลิงค่ะและคนที่เกิดราศีตุลนั่นเองค่ะ
อืม โอ้โห
ต้องบอกก่อนนะว่าการที่เราให้ความรักใครไปแล้วบางทีอย่างที่บอกว่าพอเรามีความหวังแล้วเรายิ่งคาดหวัง
อ่ะ
มันยิ่งทำให้อึดอัดเพราะคำว่าคาดก็แน่นเต็มที่แล้ว
นี่
ใช่ไหมคะอะไรคะโดนเหรอคะพี่
<laughs> ไม่โดนพี่อาร์มไม่โดนเลยพี่อาร์มเกิดปีไก่วันพุธ
ดู โอเคค่ะถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาแบบนี้นะคะหนึ่งเรามีความหวังได้ค่ะแต่เราอย่าเอาความคาดหวังทุกอย่างเนี่ยมาทำร้ายตัวเราเอง
อ่า
ไม่ได้หมายความว่าเราหวังกับคนนี้แล้วปุ๊บเราไม่ได้ปุ๊บเราจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตถูกไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่อยู่รอบตัวเรามันมีคุณค่าเสมอขึ้นอยู่กับว่าคุณไปมองแค่ที่จุดไหนเหมือนกันค่ะคนรักเหมือนกัน
อ๋อ อืม อ่า ครับ
ทุกคนนะคะมีคุณค่าสำหรับคุณได้เสมอขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะมองเขาในรูปแบบไหน
อื
เพราะฉะนั้นคนนี้ต่อให้เขามองคุณว่าไม่ใช่ในสายตาเขาก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องหมดหวังที่จะไม่มีความรัก
ม อ่า
เพราะฉะนั้นใส่ใจได้ให้กำลังใจได้
ครับ
ให้เป็นผู้ให้ที่ดีก็ถือว่าจบละ
อืม
แล้วเราก็มองทางอื่นค่อยๆเปิดประตูทางอื่นให้คนดีๆเข้ามาหาเราได้เช่นกัน
โอ้โหโห
นะคะ
แหม
ก็
ง่ายๆเนาะคิดง่ายๆเหมือนอย่างสมมติกับคุณแม่เราเนี่ยบางทีเราดูท่านหงุดหงิด
ง่ายๆนิดเดียว ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านทำเพราะรัก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะว่ามองในสิ่งที่เราใกล้ตัวบางทีเรามักมองไกลไปนิดนึงเพราะฉะนั้นมองอะไรใกล้ๆอาจจะทำให้เราเห็นชัดขึ้นกว่าที่เรามองไกลๆถูกต้องค่ะ
เนาะ ทำวันนี้ให้ดี ครับ
แต่เรื่องดีๆก็มีเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของใครก็ตามนะคะที่ทำธุรกิจวันนี้นะคะจะเป็นการเสนอผลงานหรือว่าอะไรก็ตามจะได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าเหมือนกัน
อ้าวก็มีข้อดีนะ
ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีเหมือนกันค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะใครที่รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราให้ความรักใครไปแล้วเรารู้สึกท้อแท้ไม่ได้อย่างที่เราคิดนะคะอย่าท้อค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่านั่นหมายความว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเองและปิดโอกาสไม่ให้คนอื่นเข้ามา
นี่
เพราะฉะนั้นยิ้มค่ะยิ้มสู้ไว้ค่ะเพราะเรื่องของความรักเรามีได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่ว่าคุณมองสิ่งไหนสำคัญมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
ครับ โอ้โห พอฟังน้องเมย์แล้วรู้สึกว่าโลกนี้มันสดใส
ด้วยค่ะ
โลกแบบเนาะมันดูสดใสทุกอย่างมีทาง
ก็
เป็นโลกแห่งโอกาส
แก้นะ
ใช่ค่ะถึงได้บอกว่าเราให้โอกาสตัวเองได้ค่ะแต่ที่สำคัญอย่างที่เคยบอกทุกคนเสมอว่าดวงมันเป็นแค่
เออ ครับ
50% ของชีวิตที่เหลือเราเลือกได้ทำได้ด้วยความคิดและความตั้งใจที่ดีของเรา
นี่แหละค่ะ
โอเค
ค่ะ
คือ ทัศนคติที่ดีนะคะไม่
ครับ
ใช่
ต่อเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องการเงินการงานแต่ว่ารวมไปถึงเรื่องของความรักอีก
อ่า
ถูกต้องค่ะ
ด้วยนะคะเพราะว่าคนเราก็ทั้งสมองและหัวใจทำงานไปพร้อมกันเนาะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
โดนอ่ะ
โดนเต็มๆเลย
<laughs>
ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงของ IT Today บ้างค่ะ
ครับ